ฝันว่าแนวนี้ อัน เพราะว่าข้อยว่าสิไปอาบน้ำ
พี่น้องบ้านเมือง
ข้อยว่าสิไปอาบน้ำ อันพ่อชอบมาถ่าข้อยอยู่สางผู้เพิ่นตายนั่น
ครับ
อันถ่าอยู่สาง อัน ห่วย มันหาบกู กูไปจั่งใดวะ ข้อยว่า ไปเฮ็ด ไปเฮ็ด ข้อยก็ไปเฮ็ด ข้อยอยู่ในป่าพุ้น อันกูเที่ยวข้อยมายามใด ข้อยฝันเห็นเรานั่น
ครับ
ให้ข้อยนอนนำแหน่หน่อย บ่ ข้อยยังจ่อท้อง ข้อยสิมาขอนอนนำข้อยจั่งใด ข้อยว่า ข้อยสิตายแล้ว ข้อยว่า
คือบ่กินข้าว
บัดมื้อคืนนี่
คือบ่กินข้าวก็ได้
น้อยๆ ให้ข้อยนอนนำแหน่ เพิ่นว่า มาที่ละขอโดดว่าแม่ใหญ่ มาข้อยว่า รถพากันนอนนำกันอยู่หนทาง ได้ข้อยมื้อคืนนี่ หามเอ้ย ข้อยว่า โอ้ย ผีนอนนำกูดอก ข้อยว่า ก็แกล้งวันนี้
ครับ
ข้อยก็ปลุกลูกข้อยลุกขึ้นมาเข้ายาให้ข้อยพอดี
ครับ
เอ้า กูสิเข้ายา มันลุกไปคุมเมียล่ะ ข้อยว่า
ครับ
โอ้ย แม่มึง
เออ กูฝันแนวนี้ว่า ข้อยว่า
เออ
เป็นหวัดแต่ว่ามันบ่ให้มันไป
แล้วฝันว่าพ่อผู้เพิ่นตายเนาะ
เออ
มาขอนอนนำเนาะ
กูเที่ยวข้อยบ่เคยฝัน ข้อยฝัน แล้วฝันแล้วมายามใดแล้วก็ขอนอนนำข้อย มายามใดก็บ่ได้นอนนำจักเที่ยเว้ย ลาวว่า
ครับ
สิหนีแม่มึงดอก ลาวว่า
เออ
มาฝันกูเที่ยนั่น
ครับ
อันเมื่อคืนนี่ฝัน
พาได้นอนนำ
เออ เมื่อคืนเพิ่นให้เพิ่นนอนนำ
ให้เพิ่นนอนนำ
โอ้ย ห่าเอ้ย
เข้าเต็มๆ บ่จัก
หนีเขี้ยวนอก ข้อยว่า ข้อยก็ไหว้กันของแล้วก็เมียขึ้นมา
หัวแม่นคนสูง
อายุ แม่ก็ตีเป็นเลขอายุพ่อเนาะ
อายุเท่าไหร่จักปีหน่อยเดียวนี่
ข้อยบ่ได้ 56 ปี
56 ก็ตี
พ่อความเราปีเราตายแล้วเราก็ได้ 44
44 หรือ 46
44
แม่สิซื้อตัวใดบัด
ซื้อ 44 แล้วกันมันข่อย
ข้อยซื้ออันนั้นแล้ว ข้อยซื้อเด้
เราซื้อเลข 46 เราเสี่ยง
46 48 นั่นที่ข้อยซื้อ
โอ้ แม่เสี่ยงไว้ 46 กับ 48 บ่
เออ
โอ้ แล้วก็มาฝัน ฝันว่าผัวมานอนนำ
มายามใดก็บ่ให้เขานอนนำจักเที่ย แต่ว่าข้อยบ่แปล
บอกนำข่อยคันอันนี้สวยเลยเนี่ย
แม่ใหญ่ผู้เราเสียชีวิต
แต่ฝันว่าได้เหยียบขี้เหยียบ
96 ปีเนาะ
ได้จนได้
แต่ว่าข้อยก็บ่แปลใส่เลขคือหมู่ได้ล่ะ แต่ว่าข้อยซื้อเลขตัวนั้นไว้ว่าซั่น
ครับ แม่ซื้อเลข 46 ไว้ 46 กับ 48 ไว้
เออ โอ้ นั่นล่ะ
ครับ
ซื้อ
เออ ฝันยามมื้อเช้านี่บ่ ใกล้สิแจ้งนี่บ่
เออ ฝันดักกะลุกขึ้น
เออ เอาลองเบิ่ง ลองเสี่ยงโชค
แล้วถือเลขบุญ
บ้านเลข บ่ บ้านเลขที่แม่ก็ บ้านเลขที่หยัง
406 บ้านเลขที่ข้อยนั่น
46 406 ตัดเอา
เขาก็ซื้อ 40 ครับ 04 64 46 06
ครับ แม่นๆ แม่นๆ ลองตัดเบิ่ง
ซื้ออยู่
60 ข้อยก็ซื้ออยู่
ครับ 60 ก็ซื้อ
โอ้ย หามเอ้ย ข้อยว่า
เออ
หากูเทียกูคือบ่
เบิ่งลงช่อง ครับ แม่ แม่ชื่อหยังก่อฮือแม่ ของแม่
ข่อยบ่
ลืม ผมลืมชื่อแม่เด้เอา
ชื่อข่อยชื่อว่าปีชา เพ็ญพิมพ์ บ้านนี้ข่อยอันนั้น
อัน
ข่อยก็ลุกขึ้น ข่อยก็
พวกข่อยเอิ้นแต่อีหน่อยนะ เขาข่อยเห็นมันแต่เกิด
ครับ
ข่อยอันนั้นเดียว
ผมลงในช่อง
ช่องหยัง ช่องเจ้า
นำโชค
หยังเกาะ
นำโชค
นำโชคซื่อๆบ่เห็นจักเทื่อ
ครับ